สบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเบิดทุกท่านที่เข้ารับชมช่องน้องคำเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มีโอกาสพาน้องไอคิวมาหลินพี่น้องพาน้องไอคิวมาหลินเนาะข้างๆบ้านนี่แหละพี่น้องเอ้ยมีงานบุญ คนก็บ่หลายดอกเนาะ ได้แต่เบิ่ง ผู้เฮ้ยให้เบิ่งนึกเขาเต้น คิว เอ๊ คิวแนมเห็นคิวแนมเห็นอ่ะเต้นเต้น พาน้องไอคิวมาหลินพี่น้องเอ้ย บุญก็บ่ได้ใหญ่ดอกพี่น้องเอ้ยบุญน้อยๆบุญบ้านหนองบัวท่าเนาะ อ่าลิมักเสียงโศก ตาลิ้นยาวนะ ว้าเถอะ
เอาเปลี่ยน
สิมักเสียงโศกพี่น้อง ได้อีบ่ ฮะ โอ้ได้อยู่ได้นี่เนาะ
มีแต่ดอลลาร์
เออมีแต่ใบดอลลาร์
มาจะได้นี่
เอายังร้อย เอาลูกโป่งบ่ คิวเอายังคิว เอา บ่เอาบ่เอายังเลยปะ เอาไอคิวพาน้องไอคิวมาเบิ่งพี่น้องเอ้ย เอาเมื่อให้เอาไอ้ดอกอันนี้นะใส่การ์ตูน อ่า คิวสิเอายังบ่คิวเอายังบ่ลูก คิวเอายังบ่เป็นคิวยังหลินบ่เป็นเนาะ
ได้ไข่
ฮะ
ไข่
เออ
นี่หลักนอน
เอาบ่ เอาบ่ลูก บุญก็บ่ได้ใหญ่ดอกพี่น้องเอ้ยคนคือบ่หลายเนาะเฮ้ยเนาะ คนบ่หลายเนาะโอ้เข้าเมืองบ่เลย
หัวแรง
เออเออ
เล็กหน่อยเขามาแต่หัวแรงเขาจะนอน
โอ้ อืม นี่ได้แต่ไปกังปังอะ อ่า ปะเขาไปเบิ่งปลาเบิ่งไก่บ่เขาสิเบิ่งไก่บ่เอาบ่ไก่โอกโอกเอาบ่ ห่านค่ะเพิ่นมาขายพี่น้องเอ้ย อืม ไปจับยังขึ้นดูค่ะจับยังขึ้นดู คิวแนมแนม เอ่อคิวคิวคิว <laughs> ได้แต่ ได้แต่แนมน้ำพอสิเอาอยู่บ่ เอาเครื่องบินมาตี้นี่ซื้อเครื่องบินมาให้ลูกเลย พาคิวเลาะเบิ่งจักหน่อยก็พากันเมื่อแหละพี่น้องเอ้ย เจ๊หน่อยก็พานางเมื่อหานอนเลยมันอยู่ข้างบ้านเนาะ บ่ได้ไกลกับเฮือน
เอ้ามันแล้วลงไปใช้ผ้าน้ำกว้าง
ฮะ เออ
มันเรียกว่าไง ลงมาหา เอ้ยอยากลงมาหาเลย
อ่า ไปยัง
อิหยังอันนี้โอ้ยคุณ คุณแม่ แม่ก่อน ยากยาก
เจ้าหมักบ่จัก
ตัวไหนแหละ
มากเลย
หมักบ่
ตัวไหน
มีหลายอันอยู่เด้เนาะ
มากแล้วมัน
มีหลายอันอยู่เลย
สองมือแล้วสองมือแล้ว
โอ้ย ก็ใส่สีผมคักแต่ว่า
สองมือแล้วได้เฮ้ยนี่ ได้สองมือเลยมากแล้ว
เอ อสงสัยมัก
มากแล้ว
มักบ่
มากแล้ว
มักบ่ลูก แบบเป็ดคือบ่มีเนาะ เออบ่แม่นแบบไก่เนาะ เอาดึงเอา
เท่าไรนี่ เท่าไรบอก
พอกับลูกปุ้ยโพดโพ อยากนอนเบิดพ่อเบิดลูกแล้วบ่แจ็คนี่ฮะ
นอนป่ะ
นี่เด้
บ่ลายพูด
อ่า อ่ะเราแบบแบบบ่ อืมเอา เฮ้ยอย่างเราออกไปจักหน่อยก่อนมา จังเมื่อเราออกไปหารถจังเมื่อ คิวนี่ได้เมื่อให้อันเนยเด้อเด้อ ได้ให้อันเนยเด้เป็นตะแพงอะไร
เอาหมวกข้างลิ้น
เท่าไรนั่นน่ะ
เท่าไรหมวก
เอาลองหมวกให้น้องไอคิวกันพี่น้องเอ้ย
คนละคน
โอ้ <laughs> บ่ลม
อ๋อมันเปียก
บ่ลมหัวนางโอ้ยเนาะเสียดายได้บ่ได้ใส่ซ้ำพี่น้องเอ้ยเป็นตะแพงกันเนาะ โหไอคิวออกมานอกอีกเลย เอายังคริวเอายังลูก
คนน้อยยังบ่ได้แอวยังบ่ได้เล่นเป็นเนาะ
สซบหมวกใส่กัน ซบหมวกใส่ก็ใส่หัวบ่ได้หัวใหญ่ก็หัว
ไปยังกูมัว
หัวใหญ่ก็หมวก ขายดีบ่พ่อค้า
กาได้ขายอยู่
มา
โอ้
มันก็ได้บักกระดิ่งบ่บักล่ะ
เออซื้อให้เพิ่นบักไหนนี่
เริ่มบักกระดิ่งก่อนต่อไปบัดแล้วเว้าเป็นแล้วก็สิสั่งบัดนี้
อ่า
เออหาว
อยากนอนเลยเด้นี่มันดึกเลยนี่
ต่อไปรถโจ๊ก
<laughs> สมอปีของหลินเด็กหน่อยเนาะ
เออ
ปืน โบราณหน่อย
แม่น
โจ๊กว่าคันบักใหญ่นึง
เออ
มื้อนี้อยากได้รถแก้ดินได้รถโจ๊กนะ
เออ
แม่บ่ซื้อให้
ยายรถแก่ดินบ่
ได้เจอบ่ได้อยากเมื่อเธอเด้งดึง
เออ ไปเฮ้ยปะเฮาก็สิเมื่อแล้วแหละเอาล่ะพี่น้องคืนนี้น้องคำแซมลาพาจากพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากเบิ่งฝากชมต่อไปพี่น้อง สบายดีเด้อสบายดีเบิดทุกท่านที่ครับชมช่องน้องคำเนาะ ติ้ว ติ้วติ้ว
จังหน่อยก็เป็นแต่สั่งกะดอก
เออ
จักเดือน
เป็นวันที่เจ็ดนี่ก็แปดเดือนแล้วนี่ เออ ปะ
มีแต่ลูกชิ้นปลา เนื้อก็เบิดแล้วหมู
คนหลายบ่เมื่อวานนี่
บ่บ่บ่
เออบ่แม่นมื้อนี่นะตอนกลางเว็นน่ะ
ปลาบ่บ่กลางเว้นก็บ่ได้มี
โอ้
มันกระเทินแล้วบ่หาเฮาก็เลยว่า
อา
ซื้อมาบ้านน้องบัวมันแพงโพด มันก็เลยเหลือแต่หกสิบบาท